วัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินหมูกระทะกันนะ ใครว่างๆอยากกินหมูกระทะก็ลองหา ร้านหมูกระทะแถวๆบ้านกินดู วันนี้เราอยู่ที่ร้านย.ยายหมูกระทะนะคะ ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศภายในร้านก็คือเงียบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเขาจะให้เรานั่งเป็นซุ้มๆ เขาจะมีเปิดบริการ คือตั้งแต่กลางวันถึง3 ทุ่มนะคะ ไม่แน่ใจว่าเปิดทุกวันหรือเปล่าลองโทรสอบถามดูนะ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็ลองแวะไปดู การบริการก็คือ ที่นี่เขาจะชั่งเนื้อเป็นกิโลนะคะ หมายถึงว่าเราไปตักเนื้อใส่ถาดแล้วก็เอาไปชั่งเป็นกิโลเขาก็จะคิดตังค์เนาะ ส่วนผักน้ำจิ้ม อะไรต่างๆพวกนั้นนะคะเขาไม่ได้คิดตังค์นะก็จะฟรีพวกขนมหวานพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ จะคิดตังก็มีน้ำแข็งกับน้ำค่ะ เหมือนทั่วไปเนาะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านก็จะมีเปลไม้สานนะคะ ให้เรานอนเวลากินอิ่มแล้ว ระหว่างนั่งรอชิลๆรอเพื่อน กินนะคะ เราก็มานอนเปลเพื่อให้ย่อยสักพักหนึ่งฟังเพลงไปด้วย อันนี้คือซุ้มนี่จะอยู่ริมสระนะเห็นไหม ใครที่มาเป็นครอบครัวก็ได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ อบอุ่นไปอีกแบบ ที่ร้านที่เห็นมืดๆอย่างนี้ไม่ค่อยมียุงนะคะ คือ ซุ้มเขาก็จะมีพัดลมให้แหละ แต่เราไม่ได้เปิดนะ เพราะว่ายุงไม่มี แล้วก็วันนั้นฝนตก แล้วก็มีลมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างที่เรานั่งกินไปเราก็จะมี เพลงให้ฟังตลอดนะคะ มีนักร้องร้องเพลงให้เราฟัง ชื่นชอบหรือว่าอยากฟังเพลงอะไรก็สามารถขอนักร้องได้เลยนะคะ อันนี้เป็นทางกลับทางเดินเข้าไปแต่ละซุ้มนะบรรยากาศร่มรื่นมากเลย ลอง ไปแวะดูนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะแถวศรีสะเกษแถวขุขันธ์นะคะ มัน เป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบไปนั่งทานแล้วเรารู้สึกว่าเราได้พักผ่อนแล้วก็ เหมือนสบายใจทีเดียวอะค่ะ